กาลครั้ง กาลครั้ง ข้าเคยล่องเรือในทะเล และข้ามีนามว่าโคริบู กาลครั้งหนึ่งนั้น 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 ข้าร่องเรือในทะเล และตัวข้ามีนามว่าโคริบู ล่องไปในทะเลผจญภัยในดินแดนห่างไกลแสนไกลลับโลก ข้าพิชิตทุกอย่างดังใจฝัน ข้าพิชิตทุกอย่างดังใจฝัน นามของข้าคือกัปตันโคลิบู มีทุกอย่างดังดวงใจเนรมิตดังดวงใจที่ข้าเคยใฝ่ฝัน ตัวข้าล่องเรือล่องไป ผจญภัยในดินแดนเล่นลับ มีวิชามากมาย ตัวข้ามีนามว่าโคริบู มีปัญญา มีผีสาง มีความรัก มีความจริงในนิทาน ตัวข้ามีนามว่าโคริบู ล่องเรือในทะเลผจญภัยกับทุกคนพร้อมกัน ตัวข้ามีนามว่าโคลิบู กัปตันผจญภัยได้ดังใจได้สมบัติมากมาย ตัวข้าเคยล่องเรือพิชิตปลายทาง ในทะเลในดินแดนโบราณ ตัวข้ามีนามว่าโคริบู กัปตันโคลิบูในนิทานในร่างกายข้า ตัวข้ามีนามว่าโคลิบู นามเก่าของตัวข้าเอง